พระสมเด็จเผ่าเป็นพระเครื่องที่ตำรวจได้จัดสร้างขึ้นเป็นครั้งแรก โดยพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์อดีต อธิบดีกรมตำรวจได้จัดสร้างพระสมเด็จโดยนำพิมพ์พระสมเด็จที่สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีสร้างไว้เป็นต้นแบบ พระสมเด็จเผ่าจัดเป็นพระสมเด็จทรงคุณค่าเปี่ยมพุทธานุภาพรุ่นหนึ่งของสยามประเทศที่ประกอบด้วยมวลสารมงคลหลากหลายมากมาย โดยเฉพาะชิ้นส่วนแตกหักของพระสมเด็จวัดระฆัง สมเด็จบางขุนพรหมและสมเด็จวัดเกศชัยโยที่สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีได้สร้างไว้โดยนำมาบทผสมผสานอยู่กับมวลสารมงคลอื่นๆ เป็นจำนวนมาก อีกทั้งพระเถระคณาจารย์ยุคเก่าเลื่องชื่อระบือนามที่ในปัจจุบันพระเครื่องของท่าน ซึ่งได้จัดสร้างไว้นั้นขึ้นทำเนียบพระยอดนิยมที่มีมูลค่าเรือนแสนเรือนล้านล้วนแล้วต่างพร้อมจิตอาสาเป็นผู้ปลุกเสกมวลสารอีกทั้งยังมาร่วมปลุกเสกให้ในพิธี เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า พลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์ อธิบดีกรมตำรวจสมัยรัฐบาลจอมพล ป.พิบูลสงคราม ในฐานะเป็นประธานจัดงานนมัสการประจำปีของหลวงพ่อโตวัดอินทรวิหารได้มอบหมายให้พลตตเนื่องอากุบุตรเป็นหัวหน้าดำเนินการสร้างพระพิมพ์สมเด็จจำนวนถึง แปดหมื่นสี่พัน องค์ ประกอบด้วยสี่พิมพ์หลักโดยมีพิมพ์กล่องหูใบสีเป็นพิมพ์นิยมสูงสุด เพื่อให้ผู้มีจิตศรัทธาได้เช่าบูชาปัจจัยที่ได้นั้นเป็นทุนในการจัดสร้างศาลาการประเรียนหลังใหม่ของวัดอินทรวิหาร มวลสารมงคลประกอบด้วย ผงของสมเด็จพุทธาจารย์โตที่มาจากการบดเศษพระพิมพ์สมเด็จที่ชำรุด ผงตะไบพระกิ่งวัดสุทัศน์ครั้งหล่อพระกริ่งเมื่อพุทธศักราชพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ผงที่สมเด็จท่านมอบให้แก่หลวงปู่ภูวัดอินทรวิหารเก็บรักษาไว้ ผงของหลวงพ่อเดิมจังหวัดนครสวรรค์ ผงวิเศษจากสำนักของพระอาจารย์ต่างๆที่ได้รับนิมนต์เข้าร่วมบริกรรมปลุกเสก รายนามพระเกจิที่ร่วมพิธีปลุกเสกมวลสารในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า พระเทพเวทีวัดสามพระยา พระภาวนาโกศลเทศ สด วัดปากน้ำ พระราชโมลีวัดระฆัง พระภาวนาวิกรรมวัดระฆัง พระศรีสมโพธิวัดสุทัศน์ พระอาจารย์แฉ่งวัดบางพัง พระครูวินัยทรวัดสัมพันธวงศ์ พระครูสอนพัญญประกาศวัดปลดเกต พระอาจารย์พลีวัดสวนพลู พระครูอาคมสุนทรวัดสุทัศน์ พระประหลัดเสงวัดกัลยาณมิตร พระอาจารย์ใบดีกาประหยัดวัดสุทัศน์ พระครูอินทรสมาจร เงิน วัดอินทรวิหาร พระครูมงคลวิทย์วัดอนงคาราม มาแทนสมเด็จพระพุทธาจารย์หน่วง ในพิธีมีการจัดธรรมาสน์ประดับมุกตั้งเป็นสำคัญในการอัญเชิญให้ดวงพระวิญญาณสมเด็จพุทธาจารย์โตท่านมาเป็นประธานในพิธี รายนามพระเกจิที่ร่วมพิธีมหาพุทธาภิเษกหลังจากกดพิมพ์ผงมวลสารให้เป็นองค์พระสมเด็จแล้ว ในวันที่ ห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยเก้าสิบห้า หลวงพ่อสดวัดปากน้ำ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว หลวงปู่เหรียญวัดหนองบัว หลวงพ่อช่วงวัดบางแพรกใต้ หลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือ หลวงพ่อหาวัดดอนไก่ดี พระประหลัดตังกวยวัดประดู่ชิมพลี หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก หลวงพ่ออวัดกลางท่าเรือ หลวงพ่อสำเนียงวัดเวฬุวนาราม หลวงพ่อแฉ่งวัดบางพัง หลวงปู่นาควัดระฆังเป็นต้น พระสมเด็จรุ่นนี้ได้พุทธาภิเษกสองครั้งครั้งแรก เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า โดยมีพระเกศอาจารย์ผู้เลื่องชื่อในด้านวิทยาคม สิบห้า รูปทำพิธีครั้งที่สองทำพิธีเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า พระเกศอาจารย์ร่วมพิธี สามสิบเก้า รูปพระสมเด็จ ดังกล่าวมีอยู่หลายพิมพ์เอกลักษณ์ทำเป็นแบบกรอบกระจกคล้ายกับพระสมเด็จเกศชัยโย พระทั้งหมด เป็นพระเนื้อผงพุทธคุณด้านหลังเรียบๆเพียงแบบเดียวพิมพ์ ที่ได้รับความนิยมมากที่สุด จะเป็นพิมพ์กล่อง ฐานสามชั้น และพิมพ์แบบพิมพ์ใหญ่ วิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นกรณีศึกษาเท่านั้น ไม่มีเจตนาละเมิดลิขสิทธิ์ขออนุญาตเจ้าของภาพและ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแหล่งที่มา หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณที่รับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ